จะพาไปเดินเล่น ไปเดินนี่เดินนำหน้าไปดิเออ นู่นน่ะ ไปไปไหนก็ไป นู่นนู่นนู่นไปหาเห็ดไป มาไม่บ้านไม่แวะบ้านเขา บ้านฝรั่งโดนมันรุมสกรรมนะ เขามีตั้งห้าหกตัวสู้เขาได้เหรอ มาดิ มา ไม่ต้องแวะช้าช้ามานี่ เออไม่ไปก็ช่างนะ นู่นนู่นนู่น นู่นนู่น นู่น นู่นนู่นมานี่มามานี่มา มาดิ ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ นู่นไปหาเห็ดเข้าป่าไป นู่นเข้าป่าไปเลยนู่นมา มาตามมา อยู่เร็วดิ อยู่รถไถเขาก็มาแล้วนั่น ดูดิ สำรวจดิ หน่อมงหน่อไม้เห็ดเหิดมีเปล่า นี่ รู้ทางไงเหรอ ไปไป ไปไปเดินไปเรื่อย ตะกงตะกร้า เสียมเสริมไม่ถือเลยนะ เดินตัวปิวเลย ไปดิก็เดินนำหน้าไปดิไป เออไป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  ไป การ์ตูนไม่อยู่นะเนี่ยตูนไปโรงเรียน พวกนั้นนะโดนดำรงวินัย ทะเลาะกันจัด โดนล่ามเลย ไปนำหน้าไป เดี๋ยวดิไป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  นู่น เห็ด จะเหลือให้เก็บไหมล่ะ หน่อไม้อีก ไป เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลืมไปกลับไปเอาน้ำก่อน หิวน้ำแล้ว